รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง ห้า วาไรตี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณแบบนี้พบกับไหมและวาไรตี้สีสันสดใสค่ะ วาไรตี้ที่จะช่วยชาร์จพลังทำให้เช้าวันจันทร์ของคุณ สดใสไฉไลกว่าวันไหนๆกับรายการช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะไหมอยู่ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ วันนี้เขาได้จัดให้มีงานมอบรางวัลอันทรงเกียรติมากมายหลากหลายรางวัลจริงๆค่ะ และวันนี้นะคะที่ไหมมาอยู่เนี่ยก็คือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่ใครหลายๆคนนะคะ จะต้องประทับใจแล้วก็จดจำไปอีกนาน ยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ เอาเป็นว่าไหมเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่า แล้วก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่าวันนี้ไหมจะเจอใครที่ไหมและคุณผู้ชมคุ้นเคยกันบ้างหรือเปล่าไปค่ะ ซึ่งงานรับรางวัลครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาแบ่งเป็นสองรอบด้วยกันนะคะ รอบแรกก็คือเวลาประมาณสักเที่ยงครึ่งค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรอบก็คือรอบห้าโมงเย็นหรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองนะคะ อย่างตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอยู่ในรอบรับรางวัลเที่ยงครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นผู้คนที่มากมายเหล่านี้ค่ะเขาก็เดินทางมารับรางวัลกันหลายรางวัลด้วยกันนะคะ เช่นค่ะ รางวัลแห่งชาติหรือว่าไทยอวอร์ดนะคะ ซึ่งมีการแบ่งรางวัลออกเป็นหลายสาขาด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นรางวัล Top Beauty Award สองพันยี่สิบ ค่ะ ที่มอบให้แก่ผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเพื่อสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อความงามนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะก็เป็นรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปีระดับอาเซียนนะคะ หรือว่า Asian Plus Award สองพันยี่สิบ Best Bid and Product นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมไหนๆใหม่มาถึงรอบนี้ซึ่งเป็นรอบแรกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่จะต้องขออนุญาตนะคะ ไปบุกตามหาบุคคลที่ใหม่รู้จักเพื่อมาสัมภาษณ์แล้วก็พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในรอบนี้กันค่ะ ไปค่ะ ถือว่าเป็นอีกครั้งค่ะที่เราจะได้เห็นและร่วมเก็บภาพแห่งความภาคภูมิใจยินดีของเหล่าบุคคลจากหลากหลายวงการนักธุรกิจเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ตบเท้าเข้ารับรางวัลในรอบแรก โดยในรอบแรกนี้ค่ะ งานมอบรางวัลได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านอำพลเสนานรงค์องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า เป็นประธานพิธี และมอบรางวัลให้กับผู้เข้ารับรางวัลทุกท่าน นับเป็นความปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประกาศรางวัลในวันนี้นะครับ วันนี้หลักๆมีทั้งหมด สอง โครงการใหญ่ด้วยกันคือรางวัลแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ บุคคลตัวอย่างทรงคุณค่าแห่งชาติ แล้วก็อีกหนึ่งโครงการ คือโครงการเสริมสร้างผู้บริหารนักพัฒนาระดับสูง ธุรกิจคุณภาพมาตรฐาน และผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีนะครับ
สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันนั้นมีอายุถึง ยี่สิบสอง ปี ได้ดำเนินการในเรื่องของกิจกรรม ที่เป็นการเสริมสร้าง การสร้างกระแสในการพัฒนาคน พัฒนาสังคม รวมไปถึงการพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาประเทศ
มาถึงอีกหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชมค่ะกับคุณสรวิทย์นั่นเองนะคะ กับรางวัล ดี บี Top Award ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะคะ รางวัลนี้นะคะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับในวันนี้
โอ้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้มาร่วมรับรางวัลนี้ครับผมครับ
ขอพูดถึงแบบธุรกิจของคุณสรวิทย์หน่อยนิดนึงได้ไหมคะ บอกเล่าให้ใหม่และคุณผู้ชมฟัง ณ ปัจจุบันอัปเดตหน่อยว่าทำธุรกิจอะไรบ้าง
ครับเอ่อของเราเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสอนดนตรีแล้วก็ one stop service เกี่ยวกับดนตรีนะครับแล้วก็ของเราเป็นบริษัท พี พี Music Group นะครับมีโรงเรียนดนตรีชื่อจิรวิทย์นะครับเราก็จะขยายสาขาขยายธุรกิจทั่วประเทศนะครับผม
ค่ะ เปิดมานานแล้วยังคะ
อ๋อสิบห้าปีแล้วครับผม
โอ้โห สิบห้า ปีเปิดมาอย่างยาวนาน ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี แล้ววันนี้พอได้รับรางวัลแล้วนะคะ ต่อไปเราจะพัฒนาไปในทิศทางไหนยังไงคะ
ก็คือเป็นเราเป็นธุรกิจการศึกษานะครับเราก็จะช่วยพัฒนาคุณภาพของการศึกษานะครับทางด้านดนตรีนะครับแล้วก็เราก็จะส่งเสริมการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจของของเป็นลักษณะแฟรนไชส์นะครับเพื่อให้นักลงทุนได้เข้ามาร่วมนะครับอนาคตอาจจะได้เข้าตลาดหุ้นนะครับถ้ามีโอกาสนะครับผม
แล้วตอนนี้คือแบบเปิดรับมีช่องทางไหนติดต่อยังไงบ้างเผื่อคุณผู้ชมชมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูที่เฟซบุ๊กก็ได้ครับ พี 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 Music Academy นะครับผมครับผมครับ
สุดท้ายแล้วค่ะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยทั้งบริษัทของเราก็ดีรวมถึงหลายคนนะคะที่สนใจอยากจะแบบมาเรียนเรื่องของดนตรีเชิญค่ะ
ครับผมก็คือดนตรีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กจนถึงผู้ใหญ่นะครับเราสามารถมาฝึกฝนประสบการณ์ทางด้านดนตรีได้นะครับเพื่อพัฒนา ไอ คิว อี คิว ของเราครับผมครับ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหบรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่เข้ารับรางวัลวันนี้จริงๆนะคะบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็มีรอยยิ้มเยอะแยะไปหมดเลยค่ะน่าปลาบปลื้มแทนจริงๆแล้วก็อยากเห็นนะคะแฟนคลับของรายการของเรามารับรางวัลแบบนี้ด้วยเอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าใหม่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องอะไรที่น่าสนใจห้ามพลาดนะคะทุกๆวันจันทร์ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณทางทีวีไฟ เอช ดี วัน กดหมายเลขหนึ่งกับรายการช่อง ห้า วาไรตี้วันนี้ใหม่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ